อันนี้คืออะไรเนี่ยไม่ใช่สะพานที่ขาดอ้าวจะไม่เอาคบเพลงิงไม่มีคบเพลิงเหรอเออ ที่มืนไม่ได้โอ้สัญลักษณ์รูนอีกแล้วอะ่ะเอาอีกแล้วเฮ้ยเชี่ยตัวใหญ่ ตึงไปว้าอโอ้ตึงอีกแล้วะวะงออะไรมาตีวัวเนี่ยโอ้รุมกันอย่างงี้มันก็เกิน nô, quá lên, ơi, ô, sốt giọt, đại tai,

哎！哎！我咬他吧！哦。 าจะไ้วันเนี้ยตัวอาอักษรลุนตัวอาเฮ้ยเหมือนอยู่แถวนี้ตัวอาตัวนี้เปล่าไม่ใช่ นี่วะไหนวะได้เรื่องไหนอ่ะประกอบยังไงให้เป็นตัวอ่าวะ

ฝนตกอีกออืหฝนตกหนักด้วยแล้วไฟกว่าด้วยโอเค Zinbel was trying to save her from the darkness but she wouldn't listen And now everybody has to okay <laughs> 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 she should have known she should have why doesn't she What me love? well, she loves the dragon fafnir is so large and deadly but it was impossible to kill him face to face but oh. each oh, day Fafner crawls across the heath to find water so Sigurd digs a pit in the dragon's path and lies in wait in it when Fafner Oh my god, Sigurd sinks his sword into the dragon up to the Sigurd leaps from the pit and Fafner sees it. he warns Sigurd the treasure to death Hasn't it it Sigurd replies that death comes to all. Although Sigurd kills the dragon, Regin wants to keep Fafnir's gold all for himself. Regin also wants the strength and wisdom of the dragon, so he drinks its blood and asks Sigurd to roast Fafnir's heart for him. Sigurd does so, but when he touches oh, him, he, need he, need to that is done, he burns You're his ba? finger. Without thinking, he licks his finger. And tastes the dragon's blood. In that moment, he understands the language of birds and hears them talk nearby. M มันมีไฟไหมข้างบนอะ โอ้ตัวทำไงวะเนี่ยช่างแม่งอาจจะมีทางอ้อมก็ได้ผมว่า คนมือดอ๋อฮโอ้โอฮยังไงไปยังไงอ่ะเอา,เอา,อางี้ดีว่า อ๋อ,อ,อมาจุดไฟไว้แล้วก็วิ่งได้อย่างนี้เหรอโอเคเดี๋ยวจะลองดูแล้วกัน <c oughs> ก็คือวิ่งทะลวงไปเลยวิ่งแบบเว่งเว่ง, <c oughs> วงเ๋ย,ยาวๆโอ้โหได้อยู่

โอเคนี่ไงนี่ไงตรงนี้เปล่าอ๋อแค่มันมีเงาเหมือนกันมันต้องมีเงามาฝั่งนี้ด้วยมันก็จะได้เลยโอ้ต้องจุดเงาของอีกฝั่งหนึ่งโอ้ยโอเคผ่านอ่า <sighs> she can't help but think of him. a tender guiding flame in a world so black. the longer it burned, the more she convinced herself that there was nothing beyond its reach. tang Tan, at all. so little separates us from what we fear. อะไรเข้ามาทำไมเนี่ยเข้ามาเพื่ออะไรอ๋อดีๆยังไงเนี่ยทางตันเนี่ยนะบ,าบา้าหรือเปล่าไม่ว่างเข้ามาทำอะไรทางตันวะ ทางจริงหรอฮผมไม่ใช่ทางตันเป็นอุโมงให้ลงเพราะว่าเฮ้ยโอ้โห ถ้าโดนมือล้วงก็คือจบอ่ะโอ้ยน้ำสะอาดครับบอกเลยเฮ้ยไฟดับไฟดับไม่ไม่ไม่ไม ไม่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 เฮ้ยโอ้เชี่ยตัวอะไรวะเนี่ยไม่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 โอ้ตัวใหญ่ไปตึงเกิน นี่ยเดงก็มาเลยเอาเลยเข้ามาโอ้ยโอ้ย,อยแรงไปโอ้ดูมันทำนี่ตบทีเดียวกูตายเอ๊ะมันจะไม่เกินไปหน่อยวะตบทีเดียวกูตายกูสาลุกใจญเถอะได้ว่าต้องเล่นสายหลบต้องสายหลบนะสายบูไม่ได้แล้วต้องสายหลบแล้วเจออย่างนี้ เข้ามาโอ้ฝันไม่เข้าอ่ะเฮ้ยฟันไม่เข้าอ่ะเอมเอ,เอมันต้องมีจุดอ่อนแน่เลยเดี๋ยวนะฟันไม่เข้าแล้วทำไงโอ้ต้องเปิดเปิดดาบสู้เอา Ok, có mở đảo xuống Ok oh. ตัวใหญ่ก็ช่างเถอะวะโอ้ฝันร้ายแล้วกูฝันร้ายแล้วกูมีทางไหนได้บ้างวะเนี่ยฮ่า <c> ร <oughs> อดขากูรอดขาดีนะมีฟ้าผ่าไม่ต้องูตาย เข้ามาดิเอ้อย่าสดอย่าสดจะกูมันจะมาจากทางไหนโอ้ยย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 ว้าวว้าวเล่นแรงนะโอ้แล้วมึงโอ้กูเปิดพลังแล้วมึงโอ้เอาตัวยกขึ้นเย่ว่ะโอ้ยังเซงอ่ะจริงนี่ต้อง นี่มันหมดไปครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะเลือดมันอ่ะ้วต้องมาสู้ใหม่โอ้อย่างเซ็งอ่ะสภาพมันเปื่อยขนาดนี้แล้ววันเนี้ย โอ้โหนะโดนเฉยอะไรกัน วันโอ้โหกว่ามันจะหลบเออแรงไปเปล่า ข้ามาโอ้ียเอียไม่ทันจริงเหรอวะ บอกไม่ลงมา อาโอ้มันหลบเข้าว่ะโอ้เชื่อ mày Ấu, Một cả số thái đó Ừm บอกไม่ได้เชื่อเปิดถ้าไม่ตายตอนมันนี้ ล็อกความสำเร็จสแสดงว่าชนะแล้วมันมหนีมไม่ได้ตายเลยเปรียบเรียบ,บโอเคเหนื่อยเมื่อยละ เจอไอ้ยานี้ไปกูเมื่อยเลยแม่งยังทำกูเกินหว่าจริงนะมันไม่ควรทำอย่างเงี้ยเอาซะแบบโอ้โ <c oughs> มันตายแล้วใช่ไหมมันตายแล้วปะวะ มือดำหมดละ <c oughs> เขื่อมหาคีทั้งตัวบอกเลยเอ้ยอาว่า โอ้กะโหลกหัวเก่าคนนี้นะครับเรียบร้อยก็จบไปสำหรับฉากนี้นะ forgive me แอบภัยฉันด้วยซันวาฉันผิดไปแล้วฉันไม่เชื่อเธอเธอทำได้เธอนี่สุดยอดปไปเลยโอ,อันนี้คือเราขึ้นมาข้างบนใช่ไหมเนี่ยไม่ต้องให้กูเดินขึ้นเองโอเคมึงขัดทำอะไรเองบ้างนะ ไม่ใช่กูวิ่งขึ้นมาตลอดเป็นไปออกจากออกจากถ้ำนี้ได้แล้วภูเขานี้มันไม่มีอะไรทั้งนั้นอ่ะก็นะครับมันเมื่อยเกินไปสำหรับผม ก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับโปรเจกต์นี้ก็ผมว่าน่าจะมีบอสตัวอื่นหรือเปล่าแต่เท่าที่ผมดูตัวอย่างมาไอ้นี่คือบอสสูงสุดแล้วใช่ปะวะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะมันน่าจะมีชอ็อตสุดท้ายแต่ว่าเดี๋ยวผมขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดถูกใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไว้พบกันใหม่ซิลเกนกู บายบายเอ้ยมีมีชัปเตอร์ด้วยหรอเฮ้ยบ้านน่ะผมถึงชัปเตอร์เท่าไหร่ชรัปเตอร์สุดท้ายเหรอเนี่ยนี่กูเล่นถึงชัปเตอร์สุดท้ายแล้วโอเคเดี๋ยวมาต่อกันในภาคสุดท้ายแล้วกันเดี๋ยวภาคนี้ขอพักก่อนนะครับบายบายทุกคนไปละ